ไหวใช่ไหมเพื่อน
พวกแกเตรียมตัวตายกันเลย ระเบิดเวลาอ้าตุ้ม ระเบิดเวลาจริงๆด้วยบ่เพื่อนขอบใจเหลือกัน เตรียมตัวลงจากโคกได้เลยแก
ไม่ระวังละกายนะเป็นสุขมันตามเพื่อนของฉัน
ไม่นะเพื่อน
อืมชิเกี่ยวแล้วเพื่อนว่าเราจะเข้าไปยังไงนี่ไงอะปาด
มึงยังสติดีอยู่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยพวกแก
ขอโทษครับพี่พี่อย่าทำอะไรผมเล
ฉันจะเตรียมตุนเลือดพวกแกไม่เหลือมันจะซากไปเลยอืมใครวะ
ย อะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วเพื่อนพวกทีวีกำลังมาพร้อมกับคอกแมนที่มันหยุดเวลาได้
ไรเลยพวกเราจะตายกันหมดมันมาแล้ว
กระดือมาแล้ว
เตรียมเจอพลังหยุดเวลา รีบหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวเวลาก็หมดเอาหรอก
เออว่าเดี๋ยวเวลาหมดดีกว่ารีบเลยรีบวิ่ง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 ทุกคนเร็ว
โอ้สักทีมันไส้
อ่ะเจอ นี่นะ
ไปสิเพื่อน
หนึ่งตัวฟึบขอบใจนะเพื่อน อ่ะนี่นะอยากอัดหน้าแม่งมานานแล้วอืมขออีกสักหน่อยละกันเวลาน่าจะยังเหลือเยอะอยู่ นี่แน่
แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน
นี่แน่โง่ <laughs> อยากทำงี้มานานแล้วเว้ยก็ชิบหายแล้วไงพี่ใหญ่มา
โอ้ยหนุ่มใครจะให้แกเข้าไปได้ง่ายๆกันเราเจอเด้อ
พี่ใหญ่ผมมาช่วยแล้วอยู่ไหนวะ
แกเป็นใครกัน หน่อยนะแก
เฮ้ยพี่ใหญ่ใจเย็นก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้แดงนี่หว่าอยากเจอดีงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเรื่องพูดมากกันทีสิเอารู้ว่าเนี่ย
พี่ใหญ่เสร็จผมแน่เจ้าปรสิตออกมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาฮะ
ก่อนเฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ย แกคิดจะทำอะไรฉัน
จ้าปรสิตไม่เจออะไรกันเนี่ยอ่ะ
นะ บินสิวะ
น้อยหยุดบินสักทีได้ไหมเนี่ย
บินขึ้นสิ บ๊ายบายฉันด้วยเจอกันแล้วกันนะ
โอ้ย แกคิดจะหนีไปไหนกันดูมาดิดูนี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของแกเนี่ยอ้าวช่วยคอกแมนเร็วทีนี้ฉันจัดการเอง
ย่า
มาแล้วโอ้โหทำไมพี่คกมาเขา ยับขนาดเนี้ย
เราจะช่วยกันไหวใช่ไหม เฮ้ยพวกแก มาทำอะไรที่นี่กันเหรอจ๊ะหรือว่าอยากโดนกระทืบบ้างเหรอ
อ่าช่วยฉันด้วย
ขอแกเป็นตัวแรกเลยหรือกัน
ไอ้หนูนี่มันต้องเจอฉัน อย่า
เฮ้ยมาสาวน้อยแกจะทำอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ
ทำมันแทงไม่โดนหรอก ไอ้นะแก ฉันก็
ช่วยแล้วเว้ยสาวน้อยนี่นะ ก็อย่างนี้ทุกทีเลยนะ
โทษทีนะแต่เมื่อกี้แกทำอะไรเพื่อนใช่ไหม
เป็นไรไหมจ๊ะ
อืมว้าวฉันไม่เป็นไรเลยได้นี่เก่งเกินไปแล้วนะเนี่ยเราอย่าโมชีช้าแล้วมารีบทำให้เสร็จดีกว่าพร้อมนอนนอนเหรอโอเคโอเค ต้อง วางข้างหน้าเขาสินะนี่แน่ หวังว่าพี่เขาแมนเราจะกลับมาได้เหมือนปกติหรือกันนะ นะเครื่องทำงานอ้าว
ทำไมไม่ได้ผลกันล่ะเนี่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะพวกเขาแมน
คิดว่าฉันจะปล่อยให้แกเอาตัวคอกแมนไม่ได้ง่ายง่ายนะไม่มีทางหรอกเว้ย